สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 แล้วก็ผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับ ก็มาพบกับครูต่องอีกแล้วนะครับ ในเรื่องเกมแสนสนุก ครูต่องก็มีเกมนิ้วชนกัน มาให้นักเรียนได้เล่นนะครับ นักเรียนจะสงสัยนะครับว่าเป็นไปได้ยังไงทำได้ยังไงทำไมถึงเป็นแบบนั้นได้ ซึ่งก็จะมีเทคนิคในการเล่นอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการเล่นเนี่ยเล่นอย่างไร ให้นักเรียนนะครับทำมือลักษณะอย่างนี้นะครับ นิ้วชี้ห่างกัน ดูด้านนี้นะครับ ดูด้านนี้ เราจะทำให้นิ้วชี้เนี่ยชนกันโดยที่เราไม่ขยับนิ้วชี้ แล้วจะทำได้ยังไง จะเป็นไปได้หรอ ถ้าไม่ขยับนิ้วแล้ว นิ้วจะชิดกัน ถ้าเราขยับนิ้วมาชิดกันงี้ ก็ชิดกันได้นะครับ แต่เราจะไม่ขยับนิ้วให้มาชิดกัน ถ้าขยับนิ้วมาชิดกันอย่างนี้ ไม่ใช่นะครับขยับนิ้วมาชิดกันงี้ ไม่ใช่นะครับ เราจะไม่ขยับนิ้ว แต่เราจะให้นิ้วชิดกัน เดี๋ยวครูต่องขอคิดก่อนนะครับครูต่องคิดออกแล้วทำงี้นะครับ นิ้วชี้ แล้วก็สะบัดสะบัดแรงๆนะครับสะบัดนิ้วชี้แรงๆแล้วก็นิ้วชี้จะชิดเข้าหากันเองนะครับสะบัดแรงๆนิ้วชี้จะชิดเข้าหากันเองสะบัดแรงๆนิ้วชี้จะชิดเข้าหากันเองนะครับ ไม่ได้ครูต่องไม่ได้ขยับนิ้วเข้าหากันเองนะครับ นิ้วชี้จะ ขยับเข้าหากันเองโดยที่ครูต่อง ไม่ได้ขยับนิ้วเอง เกมนี้นักเรียนก็ไปเล่นกับผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ พี่น้องหรือเพื่อน หรือจะไปทำโชว์ให้คนอื่นดูนะครับ แล้วก็ให้เขาทำตาม แล้วก็ถ่ายภาพ ถ่ายคลิปมาให้ครูต่องดูด้วยนะครับ ครูต่องไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย